มากินข้าวสีมากินข้าวสีกับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ้ำอ้ำอ้ำอร่อยดีมากินข้าวสีมากินข้าวสีกับดีดีกับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ้ำอ้ำอ้ำอร่อยดี สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูไมค์อีกแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูไมค์จะมาพาเด็กๆ ไปรู้จักเกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆกันค่ะ ซึ่งข้าวนะคะเป็นอาหารที่เด็กๆคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญเลยข้าวนะคะยังเป็นอาหารหลักของคนไทยอีกด้วย แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวเนี่ยมีกี่ชนิดเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่รู้เดี๋ยววันนี้คุณครูไมค์จะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย
เมื่อชาวนาปลูกข้าวเจริญเติบโตเต็มที่เป็นสีเหลืองทอง ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้เรียกว่าข้าวเปลือก เมื่อนำมาสีจะได้เป็นข้าวสาร และเมื่อนำไปหุงจนสุกเรียกว่าข้าวสุกนั่นเอง ต่อมาเราจะมาทำความรู้จักกับชนิดของข้าวกัน ข้าวหอมมะลิ สีของข้าวจะมีลักษณะเหมือนดอกมะลิ มีกลิ่นหอมเหมือนใบเตย เมื่อหุงสุกแล้วเมล็ดข้าวจะอ่อนนุ่ม ข้าวเหนียว เมล็ดข้าวจะมีลักษณะเรียวยาว ขาวขุ่น เมื่อนึ่งสุกแล้วก็จะติดกันเป็นเหมือนกาว และมีกลิ่นหอม ข้าวกล้อง เป็นข้าวที่เอาเปลือกออกแล้ว ไม่ผ่านการขัดสี โดยยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวเหลืออยู่ เมล็ดมีสีน้ำตาลเหลือง เมื่อหุงสุกแล้วเมล็ดจะร่วนและมีกลิ่นหอม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เมล็ดข้าวจะมีลักษณะเรียวยาว ผิวมันวาว เป็นข้าวเจ้าสีม่วงเข้มคล้ายกับลูกเบอร์รี่เมื่อสุก อีกทั้งยังมีรสชาติหอมมัน เนื้อสัมผัสเหนียวนุ่ม ข้าวญี่ปุ่น เมล็ดข้าวจะมีลักษณะป้อม สั้น ค่อนข้างกลม เมื่อหุงแล้วจะไม่มีกลิ่น เกาะตัวกันคล้ายกับข้าวเหนียว ข้าวแดงมันปู เป็นข้าวพันธุ์หนึ่งที่มีเยื่อหุ้มเปลือกข้าวเป็นสีแดงแบบสีมันปู จัดเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือชนิดหนึ่ง ข้าวสาลี เป็นข้าวชนิดหนึ่งที่เมล็ดอยู่เป็นช่อ มีลักษณะทรงรีเรียวยาวเล็กๆ มีเปลือกแข็งแห้งหุ้มเมล็ด ด้านปลายมีเส้นขนเล็กยาว เปลือกของเมล็ดมีสีน้ำตาล ข้างในมีเมล็ดแข็งมาก มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดงเข้ม เมล็ดจะมีสีน้ำตาลแดง ข้าวบาเล่ เป็นธัญพืชชนิดหนึ่งคล้ายๆลูกเดือย แต่มีลักษณะเรียวบาง เมื่อสุกจะมีรสสัมผัสเหนียวนุ่ม และมีรสชาติออกมันเล็กน้อย คนนิยมรับประทานในรูปแบบธัญพืช สามารถนำไปทำเป็นสารให้ความหวานจากธรรมชาติได้ ข้าวฟ่าง เมล็ดมีลักษณะทรงกลม แข็ง และมีสีเหลืองขุ่น ข้าวโอ๊ต สีของเมล็ดข้าวโอ๊ตจะไม่สม่ำเสมอ และมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองในสภาพอากาศที่เปียกชื้น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ข้าวเนี่ยมีหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆเคยเห็นหรือว่ารู้จักข้าวชนิดไหนกันบ้างเอ่ย อย่าลืมมาแบ่งปันพูดคุยกันนะคะ และในวันนี้คุณครูไม้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย